สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ตอนนี้ทั้งบ้านเฮาลมเย็นว่อยๆมาแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมทางอื่นเย็นคือกันบ่เนาะจ้ะ ลมพัดปลายเขาเย็นวีวีเนาะค่ะ งวดนี้จะพามาตามตัวเลขแนวทางกับแม่เดือน ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ งวดนี้แม่เฮาฝันดีหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวความฝันที่ดีนะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ หลานของแม่เฮาเพิ่นก็บอกเขียนให้ได้เลขสามตัวจังๆเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า ช่วงนี้เข้าพรรษาเนาะค่ะแม่เฮาบ่ได้เล่นเลขเนาะค่ะ แม่เฮาเพิ่นว่างดก่อนเนาะค่ะแต่ว่างวดนี้แม่เฮา เพิ่น จะมาบอกเป็นสะพานบุญให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันเด้อค่ะเด้อเพื่อมักเพื่อชอบเพื่อมีดวงสมพงษ์กันนะคะ แม่เฮาฝันดีแล้วก็ งวดนี้หลานน้อยก็ได้เขียนให้อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม หลังจากงวดที่ผ่านมาน้องเขียนให้สามตัวจริงตังจังเลยนะคะ เขียนให้สองสองศูนย์เนาะคะเลขออกสองศูนย์สองนะคะงวดนี้น้องได้เขียนให้จังๆ คือเก่าเนาะคะจะได้เป็นตัวใดแบบใดก็เชิญไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของแม่เฮาให้เพิ่นเป็นคนเล่าให้ฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฝันว่า
อ๋อค่ะ
ฝันว่าไปอันว่าสิเที่ยวปลาคอนล่ะก็พ่อใหญ่ล่ะก็ตะว่าตายแม่เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งในในน้ำพอหน่อยๆล่ะว่ามีปลาดุกปลาดุกปลาคอนล่ะ
อืม อืม
วันนี้แม่ก็เลยเอาสวิงไปส่วน เอาสวิงไปส่วนน่ะนะส่วนมันยกขึ้นมาผัดว่าแม่นปลาดุกปลาคอบ่ได้ได้ได้กับปลาไหล
อืม โอ
ปลาไหล้เต็มสวิง
ป๊าดคือฝันดีแท้ล่ะ
ปลาไหลเต็มสวิงเลยบัดนี้
อืม
อันแม่ก็เลยว่าเอาแม่ก็เลยคิดว่าโอ๊ยกูไปกินปลาไหลไปยังกูคือได้ตับปลาไหลบาดนี่เอาไปไว้ใส่บาด วันนี้พ่อใหญ่โกว่าพี่เอามาไว้ที่เอามาไว้อันถังที่เจ้าก็กินปลาไหลข่อยกินเพิ่นว่าน่ะแม่ก็เลยโจมโจมอันดาบกะลีไปเทปลาไหลใส่เคิงอ่ะ
อืม อืม
ถังดำๆอยู่บ้านนี่ล่ะ
โอ
ถังดำๆแต่คือเอาไปจับปลาน่ะนี่จับปลาไหลตูนี่โอ้ยงูเมฆลงเมฆปันงูแม่กับยังบ่กินปลาไหลเนาะก็ญาติ
้ โอ้ในฝันกับย้านคือกัน
แล้วแม่ก็มาว่า เออในฝันพวกถูกซื้อมาญาติญาติปลาไหลแล้วแม่ก็บ่กินอยู่แล้วนะ
อื มอืม
เอาล่ะพ่อใหญ่โกเพิ่นก็ดีใจโอ้ย โชคปลาข่อยก็หนีว่าท่านว่า
อืม
ข่อยเห็นอยากได้ปลาไหลอยู่ว่าท่านว่าพ่อใหญ่โกก็เราก็ดีใจเลยแต่ว่าแม่ว่า
อืม
ตาเหลียวเห็นปลาดุกกับปลาคอไปอย่างยกขึ้นมาคือเป็นปลาไหลบาทแม่ว่านะ
อืม
ก็ตัวใหญ่ๆเหลืองๆใหญ่ๆยาวๆอ่ะแล้วมาเทใส่ถังไว้ดีใจว่าท่าน
โอ
บ้านมือเศร้าแม่มือเศร้าตื่นขึ้นมาแม่ก็เลยเว้าความฝันให้พ่อใหญ่เราฟัง
้ อืม
แต่ว่าเมื่อคืนข่อยกัน เอาน้ำมันไปใส่หิ้งพระก็ได้ไหว้พระก็อธิษฐาน
อืม
เขาฝันว่าท่านเพิ่นว่า ฝันว่าได้ปลาไหลแล้วว่าเลขว่ามันเลขหยอกกัน บ้านเลขที่เฮาบ่หนึ่งเจ็ดแล้วกันเพิ่นว่า
อืม
หนึ่งเจ็ดให้หนึ่งแปดให้หนึ่งเก้าแล้วแม่ก็เลยว่าอย่าสไลด์ไปหลายหลายคนแม่ว่าจังซี่นะ
อืม
นี่ล่ะ ตัวตีเป็นเลขได้ละบาด
เอา เอาสวิงไปสอนมันสิบ่กลมๆบ่แม่มันสิบ่มีศูนย์บ่ ปลาไหลแหม
ศูนย์หนึ่งเจ็ดบ่
มันสิมีศูนย์ได้นั่นปลา ปลา
หนึ่งศูนย์เจ็ดบ่
ปลาไหลมันบ่มีเกล็ดมันเป็นแปดด้วยน่ะเนาะ แม่แม่แม่ตีเป็นอิหยัง ตีคือตีเป็นบ้านเลขที่อันอ๋อเอามาเฮือนน่ะเหรอ
อืม บ้านเลขที่ที่นั่นมันหนึ่งเจ็ดบ้านเลขที่อันลบกับหนึ่งเจ็ดกันแหม
อ๋อ อ๋อในใน
วันนี้มันดัง
ในในฝันได้ขี่รถไปบ่แม่
อะ ไปขี่รถคันดีละไป
โอ
แล้วมันพอดี้แม่ไปเทจากสวิงมาใส่ถังเราแล้วก็ยก แล้วก็ยกถังขึ้นไปตั้งไว้ท้ายรถเนี่ยแหม
อืม
ถังสไลด์น่ะมาตั้งไว้ท้ายรถน่ะแล้วก็ดีใจหัวโยง้
ป๊าดโอ
ง
เออ
เออ
ห่วยมันก็แม่นว่าซั่นน่ะ
แม่ ตักไม่ถึงตักแม่นก็บ่แม่นเด้อมันเกี่ยวออกมาตัวใดลำเกี่ยวมาตัวนี้บ่แม่ก็เลยว่าเอาไม่เลขที่กันหนึ่งเจ็ดเลขท้ายรถกับสามหนึ่งเจ็ดเอา
เออ อืมเลขเลขเลขรถน่ะทะเบียนรถสี่ตัวอีหยังแม่
สี่ตัว หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
โอ้ก็ซ้ำว่าสามตัวเนาะแม่เนาะ
เออ
เพราะว่ามันหนึ่งสองตัวเนาะ
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
อ๋อทะเบียนหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดบัดนี้เดี๋ยวไปสอนมาบ้านบ้านบ้านกับบ้านเลขที่สิบเจ็ดคือกัน
เออ แม่น
อืม แต่ว่าสวิงน่ะถ้าเปลี่ยนไปได้ก็ให้เอาศูนย์ใส่เนาะแม่เนาะ
อืม
อืมถ้ามันสิบ่เป็นศูนย์แปดปลาไหลเป็นแปดบ่เนาะเนาะ มันบ่มีเจ็ดไหม
ชักเลย อืม
แล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่โกกเราบ่ได้ตีใส่ปลาบ่แม่
เอาล่ะ ใช้ตาแล้วก็ว่า แล้วว่ามือแล้วก็เรียกว่าแล้วฟังมือเปล่าแล้วว่ามือวันจันทร์เลขออกวันจันทร์วันจันทร์ก็เป็นหนึ่งแล้วว่ามันเลขหยอกยังเจ็ดยังแปดกว่าเตอร์ก็มันว่านะ
อืม อ๋อ เจ้าพ่อ
มันว่านะมา
เจ้าพ่อแปลให้เออไอ้
เออ เออเอาล่ะ
พ่อพ่อใหญ่แล้วแปลให้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดเนาะแม่คืออยู่เด้
อือ
แต่ว่าให้เอาศูนย์ใส่ก็คืองาม
เออเอาล่ะ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด เออฟันดีคักอันเนาะ
แต่ว่ามันจะถึงมือได้ ก็คือมันมันมันโอ้ยงวดก้อนนั่นที่มันออกอัน สองศูนย์สองอันมันที่แม่ซื้อแม่ก็ถือโต๊ะกันมันกัดกันถือเบิดเนาะอีแน่นอนมันเขียนมันไปไปเรียนในเมืองเนาะแม่ว่า
อืม
ไปเรียนในเมืองอันไห้อัน มันเวลาอยากได้พ่อเด็กว่าอยากได้มันว่ามันอยากได้เห็นเขาเล่นพ่อเด็กแล้วมันว่ามันอยากได้
อืม
ยายวันนี้งั้นซื้อให้ล่ะกับมันให้ให้เลขเขียนเลขให้ยายไปล่ะยายสิไปซื้อให้มันก็เลยเขียนให้สองสองศูนย์
อืม ป๊า
เอา
ดได้น้ำจักบาทบัดนี้
โอ้ยบ่ซื้อจักบาทเขาพรรษาแม่บ่ถือเลขจักบาท
โอ้ยเนาะมาออมา <laughs> ฮะ
ซื้อให้อันมันว่า เออมันว่ายายต้องซื้อนะมันมาแน่ๆมันว่ามาสามตัวเลยยายต้องซื้อนะมาแน่ๆมันว่ามันเขียนให้เลย
เออมาจำศีลเสียเข้าพรรษา เออ
มีตัวนี้แหละว่าขนาดวันนี้พ่อใหญ่กูระวางสันแล้วไปซื้อลอตเตอรี่
ป๊าด อืม
แล้วซื้อลอตเตอรี่สองสองศูนย์ก็สองตัวแล้วก็ว่าตัดซื้อ
ขณะ ขนาดหลานบอกปานนั้นยังบ่เอาจักบาทเนาะสามตัวจังๆเนาะ
มันก็เขียนให้ว่าเอาแม่ว่าเอาเลยพ่อใหญ่กูก็ว่าข่อยว่ามันเจ้าร้อยซื้อเอา
อืม
ข่อยก็ยังว่าข่อยบ่ซื้อ
<laughs>
ก็เจ้าว่าเจ้าไปหาซื้อเลขข่อยบ่เห็นข่อยเห็นก็ไพ่อัน ลอตเตอรี่มากข่อยก็มันมีอยู่สองสองศูนย์อยู่ใบหนึ่งข่อยก็เลยซื้อเจ้าคือบ่ซื้อใต้ดิน
เออ เออ
บ่เหลวพะนะว่าพ่อใหญ่กูก็ได้
อืม
พ่อตายจะกากอยู่
<laughs>
ที่น้อยๆก็ว่า ถูกแน่ๆถูกมันมาหมดเลยละยายมาหม้ดเลยสามตัวนี่แหละมันว่าเออมันเขียนให้
โอ ยเสียดายเนาะ เอองวดนี้มันเขียนให้บ่แม่ งวดนี้แหม
วันนี้มันบ่เขียนมันว่าเขียนให้
โอ้ยเนาะ
เออแต่ว่าเมื่อคืน อันแม่มันเอาไปอันวัดน้ำ
อืม
แล้วผู้ใดเขาว่ามันบอกเลยย้ายถือ แม่นนะนะเขาเลยให้มันเขียนให้
เออ เขียนได้ตัวใด
มันเขียนให้เขาที่ศูนย์ด้วยนะ
โอ้ได้สองตัวบ่งวดนี้
เออมันเขียนให้เขาเจ้าให้เขาเจ้าขอมันมันไปวัดซะ
งามงามงาม อ๋อห่วย
มันไปวัดมัน
เออ
เขาคนถามมันมันบอกมันว่ามันมีปากกาไม่หล่าว่าท่านว่าถาม
<laughs>
ตอนนี้ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่ากินหมากก็เลยไปค้นหาดินสอเห็นไหม
เออ เออ
เอาเขียนใส่หมือไม่ง่ายเดียวกันมาเขียนให้มันเขียนให้เขาเจ้าสี่สี่ศูนย์ตัวเดียวเออ
สี่ศูนย์ อืมไอ้อี
มันหยอดก็ดีกว่าอีหล่าจ้ามันว่า
อ๋อ หลานน้อยเขียนให้สี่ศูนย์
มันบ่บอกว่ามันเขียน เออเขียนให้สี่ศูนย์แม่งกับว่าเราอีกมั้งคนนั้น
อืม อืม
หมอเลขย้ายคนไปเลขคนไปวัดก็ตอนนั้นติดอยู่ คนไปวัดน่ะไปวัดของบ้านเขาเจ้าก็หูว่าอย่าง มาอยู่น้ำยายายมันบอกเลขย้ายสามตัวยายกับบ่ตื่นวัดเขานั่น สั่นว่าแม่มันว่า
อืม
ตอนนี้ มันบ่บอกเลยมันว่ามีปากกาไม่เอาปากกามามันว่า
<laughs> โอ้ย
ไม่ไง เขียนในสี่ศูนย์ป่ะ
อัน บอกบอกแม่นดูเนาะแม่เนาะหลานน้อยเนาะ
โอ้มันบอกแม่นดูตรงวันนี้มันเขียนให้
บอกบอกแม่นดูอีหลี
อันนี้นี่แค่นี้ป่ะ วันนี้เอาไปสองตัวก็พอมันไม่มีมันเพียงแค่นี้แหละมันว่ามันบอกว่าไก่งานนี้เจอแกงด่าแกงหัน
กำลัง <laughs> กำลังเว้าเป็นเนาะ
พระเจ้าบอกหัวขวดว่ามันปากเป็นที่หลังก็
เออเด็กน้อยสามขวบกำลังเว้าเป็น
ตลาด
ห่วยงวดนี้หาได้หาแม่นเนาะแม่เพราะว่างวดส่งท้ายออกพรรษาแล้วเด้งวดนี้ก็ได้เนาะ
อืม
หาได้โชคได้ชัยนำกัน
นั่นแหละ
ค่ะ
ลองซื้อบ้างแต่ว่าแม่แมวอธิษฐานไว้นะแม่ว่าสมมติซื้อเลขเขาพรรษามาออกพรรษายังมากัน
จ้า อืม
แต่ว่าเดี๋ยวก็พ่อใหญ่กูก็สิซื้อมา
เอ่องวดนี้ก็บอกซื่อๆเนาะแม่เนาะบอกบุญซื่อๆเนาะ
ไอ้กูก็ว่าเออ
ค่ะ
เออบอกคุณในคือแม่ว่า อันนี้ด่วนลบสี่เบิ้งว่ากันดอก
เอ อสาธุแม่ให้ได้โชคได้ชัยแม่
เออห้าบาทที่แบบ
ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบเลขกับแม่เดือนเนาะค่ะก็พิจารณาเอาเนาะค่ะแม่เฮาก็ใจดีเนาะค่ะบอก ตัวเลขแนวทางให้แฟนช่องได้พิจารณาเนาะค่ะแม่ฝันดีขนาดนี้ต้องมาแน่ๆเนาะแม่ถ้ามื้อมื้ออื่นมื้ออื่นมันตรงกับเลขเทิงเลขไทยเลขลาวเนาะแม่ถ้าไทยบ่มาก็จัดลาวไว้แหน่จักหน่อยเนาะแม่เนาะหาแม่นอีกเนาะงวดนี้ก็ได้
จ้ะ จ้ะ อืม ไม่เอาแม่เออ
ขอ แม่นขอขอบพระคุณแม่หลายๆจ้าที่แบ่งปันแนวทางแม่ขอให้โชคๆมั่นๆจ้า
จ้าจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขความฝันของแม่เดือนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม แม่เฮาฝันดีนะคะฝันว่าได้ไปซ่อนปลาเนาะค่ะแต่ว่าได้เป็นปลาไหลเนาะค่ะ เพิ่นได้เอามาใส่คุเนาะค่ะ อยู่เทิงท้ายรถเนาะค่ะท่านผู้ชมทะเบียนรถเนาะค่ะคือหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะคะ ที่พ่อใหญ่เฮาแปลให้ก็คือหนึ่งแปดกับหนึ่งเจ็ดนะคะเลขหนึ่งเจ็ดตัวนี้ตรงกับบ้านเลขที่เฮือนนำเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นได้เอามาเฮือนนะคะ และก็เลขอีกตัวหนึ่งนะคะคือเลขศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมที่ทางช่องเฮา ซอยแปลนะคะเป็นศูนย์ตัวนี้ ถังกับแปลว่าศูนย์นะคะหรือว่าสวิงกับแปลว่าศูนย์คือกันนะคะพิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อจะตีเป็นสามตัวคือศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งเจ็ดก็ได้นะคะ และอีกชุดหนึ่งนะคะคือเลขสี่ศูนย์ตัวนี้เป็นเลขที่ งวดนี้หลานแม่เดือนเฮาเขียนให้อีกแล้วเนาะค่ะเพิ่นเขียนในวัดเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของแนวทางของแม่เดือนในงวดนี้นะคะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่ทันได้เล่นเลขเนาะค่ะหลังออกพรรษาเพิ่นจังสิเสี่ยงโชคเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้แม่เฮามาบอกเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้พิจารณากันเนาะค่ะเพื่อจะมีโชคมีชัยมีดวงสมพงษ์กันเนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบเนาะค่ะก็จัดเนาะค่ะบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ขออวยพร เอฟ ซี แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ